สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตข่าวเศรษฐกิจนะครับประจำช่วงเย็นวันที่ สิบห้า เดือนตุลาคมสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาบริการการรายงานข่าวสารฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่าย นักลงทุนก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้เลยนะครับ กลุ่มนี้ฟรีนะไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรครับผม สวัสดีนักลงทุนนะครับสำหรับการสรุปข่าวเศรษฐกิจเพิ่มเติมในช่วงเย็นวันนี้นะครับเราไปเริ่มต้นกันที่ประเทศออสเตรเลียกับจีนกันก่อนเลยนะครับล่าสุดแล้วมีการรายงานเข้ามาจากสำนักข่าว InfoQuest แล้วก็ Reuters นะครับบอกว่านายเดวิดเออร์ไวน์ประธานคณะกรรมการพิจารณาตรวจสอบการลงทุนโดยตรงจากต่างชาติหรือว่า FIRB นะครับเปิดเผยในวันนี้ว่าออสเตรเลียเนี่ยไม่ได้มีการปิดกั้นนักลงทุนชาวจีนแต่ข้อกังวลด้านความมั่นคงของประเทศและการปกป้องโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญนั้นจะเป็นปัจจัยหลักในการอนุมัติข้อตกลงครับมูลค่าการลงทุนของจีนในออสเตรเลียลดลงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านดอลลาร์ออสเตรเลียในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมานะครับเนื่องจากจีนเนี่ยควบคุมเงินทุนอย่างเข้มงวดและความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศที่กำลังถดถอยลงเราดำเนินนโยบายการลงทุนแบบไม่เลือกปฏิบัติทั้งในแง่ของภาคธุรกิจที่คุณสามารถลงทุนได้และประเทศที่เป็นแหล่งที่มาของการลงทุนนายเออร์ไวน์กล่าวไว้ในการประชุม City Investment ครับนายเออร์ไวน์ระบุว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของธุรกรรมที่ได้รับอนุมัติในปีที่ผ่านมานั้นจีนมีส่วนร่วมในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเรายังคงยินดีรับคำขอการลงทุนจากชาวจีนหากพวกเขาลงทุนในภาคธุรกิจที่มีผลประโยชน์ด้านความมั่นคงของชาติเข้ามาเกี่ยวข้องพวกเขาจะต้องได้รับการพิจารณาเช่นเดียวกับคนอื่นๆในการลงทุนในภาคธุรกิจเหล่านั้นทั้งนี้นะครับจีนเนี่ยเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของประเทศออสเตรเลียโดยมีมูลค่าการส่งออกถึง หนึ่งจุดเก้าสี่ หมื่นล้านดอลลาร์ออสเตรเลียในเดือนกรกฎาคมอย่างไรก็ตามครับความสัมพันธ์ทางการทูตเริ่มเสื่อมถอยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาและจีนเนี่ยก็ได้มีการจำกัดการนำเข้าถ่านหินไวน์และข้าวบาเล่ท่ามกลางข้อพิพาทระหว่างสองประเทศครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวนะครับที่น่าจับตามองเลยทีเดียวทีนี้เรามาดูการคาดการณ์ราคาน้ำมันกันบ้างดีกว่าครับตัวนี้เป็นข่าวใหม่ที่แจ้งเข้ามาล่าสุดเลยนะครับนักลงทุนว่าสำนักงานพลังงานสากลหรือว่า ไอ อี เอ ได้ปรับเพิ่มคาดการณ์ความต้องการการใช้น้ำมันโลกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายงานตลาดน้ำมันประจำเดือนของ ไอ อี เอ นะครับระบุว่าวิกฤตพลังงานที่เกิดขึ้นส่งผลให้อุตสาหกรรมต่างๆต้องเปลี่ยนไปใช้น้ำมันดังนั้นความต้องการการใช้น้ำมันโลกจะเพิ่มขึ้น ห้าจุดห้า ล้านบาร์เรลต่อวันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สามจุดสาม ล้านบาร์เรลต่อวันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้า ไอ อี เอ คาดว่าความต้องการการใช้น้ำมันโลกนั้นจะแตะระดับ เก้าสิบหกจุดสาม ล้านบาร์เรลต่อวันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ เก้าสิบเก้าจุดหก ล้านบาร์เรลต่อวันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไอ อี เอ มีการระบุเพิ่มเติมนะครับว่าราคาถ่านหินและก๊าซธรรมชาติที่สูงเป็นประวัติการณ์รวมถึงการเกิดไฟดับอย่างต่อเนื่องทำให้ภาคพลังงานและอุตสาหกรรมที่ใช้พลังงานเนี่ยจะต้องเปลี่ยนไปใช้น้ำมันนะครับซึ่งเป็นการเพิ่มความต้องการน้ำมันโลกในส่วนของอุปทานน้ำมันโลกนั้น ไอ อี เอ คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างมากในเดือนตุลาคมโดยกำลังการผลิตของสหรัฐจะฟื้นตัวจากเฮอริเคนไอดาและกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันโอเปกและชาติพันธมิตรนะครับก็พร้อมที่จะเพิ่มกำลังการผลิตอีก สี่แสน บาร์เรลต่อวันในเดือนพฤศจิกายนปีนี้ ไอ อี เอ ได้กล่าวเตือนนะครับว่าที่สุดแล้วเนี่ยราคาพลังงานที่สูงขึ้นอาจจะส่งผลให้กิจกรรมทางอุตสาหกรรมลดลง แล้วก็ชะลอตัวการฟื้นของเศรษฐกิจโลกด้วยนะครับที่เคยได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครับสำหรับในส่วนของตัวข่าวสุดท้ายนะครับทุกท่านเราไปปิดท้ายกันที่ประเด็นของธนาคารกลางญี่ปุ่นแต่ว่าตัวนี้เป็นข่าวเก่าตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับแต่โดยภาพรวมก็ยังคงสร้างแรงกดดันให้กับสกุลเงินเจแปนิสเยนอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะครับหลายๆคู่สกุลเงินที่คู่กับสกุลเงินเยนเนี่ยนักลงทุนจะสังเกตเห็นว่าเขาแข็งค่ากว่าอย่างมากเลยทีเดียวครับนายอาซาชิโนกุชินะครับผมหนึ่งในคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางญี่ปุ่นเปิดเผยในช่วงของวันที่ผ่านมาว่าอุปสงค์ภายในประเทศจะฟื้นตัวขึ้นนะแต่ว่า บี โอ เจ เนี่ยก็ไม่มีแผนที่จะลดการใช้มาตรการกระตุ้นด้านการเงินเพื่อสกัดเงินเฟ้อในเวลานี้นายโนกุชิคาดการณ์ว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจญี่ปุ่นจะปรากฏให้เห็นชัดขึ้นในช่วงสิ้นปีนี้หรือว่าหลังจากนั้นเนื่องจากความคืบหน้าในการฉีดวัคซีนและผลกระทบของโรคโควิด สิบเก้า ที่คาดว่าจะลดลงอย่างค่อยเป็นค่อยไปบางประเทศนะครับเช่นสหรัฐอเมริกากำลังเผชิญกับอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นในช่วงที่มีการเปิดเศรษฐกิจขณะที่ตลาดการเงินคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่า Federal Reserve เนี่ยจะเริ่มมีการปรับลดมาตรการกระตุ้นทางการเงินในช่วงต้นปีขออภัยครับในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนพร้อมกับจับตาดูว่าเฟดเนี่ยจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเมื่อใดนะครับในกรณีของญี่ปุ่นนั้นการปรับลดมาตรการผ่อนคลายทางการเงินเพื่อรับมือกับเงินเฟ้อที่สูงขึ้นเหมือนกับที่ธนาคารกลางบางแห่งทำนั้นมันไม่ใช่แนวทางที่เราจะเลือกทำในเวลานี้นายโนกุชิกล่าวนะครับในระหว่างการประชุมทางไกลร่วมกับบรรดาผู้นำธุรกิจครับทุกท่านก็ถือว่าเป็นข่าวดีของตลาดหุ้นนะครับนักลงทุนที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ให้อัตราดอกเบี้ยมีการปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยแต่ก็แน่นอนครับคงจะไม่ใช่ผลดีกับสกุลเงินเยนเท่าไหร่และนี่ก็คือการสรุปข่าวเศรษฐกิจนะครับประจำช่วงเย็นวันนี้สวัสดีครับ